อันนี้เต้นเพลงอะไรคะยามียาเมายามียาเมาเมา,มาเมาเมารถเรือคะโอเคอิงลิชแคมป์มนะคะพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะมาตัดฐานเป็นสามเหลี่ยมอันนี้ออเอาออมาอ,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 อีกสิเอามาอีกเอามาอีกคุยไปนู่นเลย วีบีมออกไปอีกบีบีมวีบีมถอยไปอีกให้เป็นสามเหลี่ยมบีบีมอ่ะวีบีมถอยไปอีกไม่เป็นสามเหลี่ยมเลย เลี้ยงปอไปเอกมันไม่เป็นสามเหลี่ยมเลยกระดุกรดก,ก,รดดกระดุกไปก่อนกระดุกกระดุกกระดุกก้อนไปก่อนแล้วค่อยตีกล่องก้นหน่อยกล่องก้นหน่อยคนเฉียงเฉียงนะกล่องก้นหน่อยตีก้นจริงๆรีงบีมตีก้น จบแล้วจบแล้วจบแล้ว